ถ้าคุณพยายามเทรดให้เก่งได้ทุกระบบ คุณจะไม่เก่งสักระบบ หากวันนี้คุณต้องการที่จะเทรดให้ประสบความสำเร็จ และทำกำไรได้จริง ๆ จากระบบเทรดใดสักระบบเทรดหนึ่ง คุณจำเป็นจะต้องโฟกัสเพียงระบบเดียวเท่านั้นครับ ซึ่งในโลกนี้มีระบบเทรดเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นระบบ trend trade swing trade หรือว่า day trade ก็ตาม คุณจำเป็นที่จะต้องยอมสละระบบที่เป็นแนวทางอื่น เพื่อที่จะเทรดเพียงแค่แนวทางเดียวเท่านั้น ซึ่งแน่นอนว่าในระบบที่คุณเลือกนั้น ในบางช่วงเวลามันก็จะทำกำไรได้ดีกว่าระบบอื่น แต่ในบางช่วงเวลามันก็ไม่สามารถทำกำไรสู้กับระบบอื่นได้ เพราะสภาวะตลาดในช่วงนั้นอาจจะไม่เป็นใจให้ระบบของคุณ แต่นั่นไม่ใช่เรื่องที่สำคัญครับ เพราะสิ่งที่สำคัญคือ คุณจะต้องไม่เปลี่ยนแนวทาง หรือเปลี่ยนระบบเทรดของคุณ เมื่อตอนที่ระบบเทรดของคุณกำลังประสบกับความยากลำบาก ตรงนี้คือกุญแจสำคัญเลยนะครับ เพราะการที่เราจะเก่งในเรื่องใดก็ตาม หรือประสบความสำเร็จในการเทรดใด ๆ ก็ตาม คุณจะต้องโฟกัสและเชี่ยวชาญในสิ่งสิ่งนั้นให้มากที่สุด ซึ่งคุณจะต้องหลีกเลี่ยงการกระทำที่เรียกว่า drift style หรือการเปลี่ยนแนวทางไปไปมาๆการเปลี่ยนแนวทางไปไปมาๆมันจะทำให้คุณไม่สามารถยึดมั่นกับระบบใดระบบหนึ่งได้ เช่น ถ้าคุณเป็น day trade ระยะสั้น คุณก็ต้องยอมรับให้ได้ว่าการปิดทำกำไรอย่างรวดเร็ว และเห็นราคาวิ่งขึ้นไปต่อเป็นกำไรอีก 2-3 เท่า คุณก็จะไม่รู้สึกผิดหวัง เพราะถือว่าคุณเลือกที่จะเทรดในแนวทางของคุณแล้ว หรือคุณอาจจะเลือกที่จะเป็น trend trade ในระยะยาว ก็ต้องยอมรับให้ได้ว่ามีหลายครั้งที่คุณเริ่มทำกำไรระยะสั้น ๆ ได้ แต่ก็ต้องยอมคืนตลาดไปทั้งหมด เพื่อรอในจังหวะที่ตลาดเนี่ยมันเกิดการเคลื่อนไหวจริง ๆ โดยไม่ผิดหวังใด ๆ เช่นเดียวกันครับ และคุณจะสังเกตเห็นว่าการเทรดทั้ง 2 ระบบเนี่ยก็จะเป็นการเทรดบนกรอบเวลาที่แตกต่างกัน แต่สุดท้ายเชื่อไหมครับว่าทั้ง 2 ระบบเนี่ยต่างก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้เหมือนกันครับ ย้ำอีกครั้งครับว่ากุญแจสำคัญคือการโฟกัสเพียงระบบใดระบบหนึ่งก็เพียงพอแล้วครับ และเมื่อคุณยึดมั่นในระบบของคุณได้แล้ว มันจะเป็นการง่ายที่คุณจะทำตามแผน และบรรลุเป้าหมายความสำเร็จของคุณ สรุปสุดท้ายนะครับ การมีโฟกัสและการยึดมั่นในหลักการใดหลักการหนึ่งในระยะเวลาที่นานพอ คุณก็จะได้รับรางวัลจากการโฟกัสในหลักการนั้นของคุณเองครับ อย่าลืมติดตามเพจไทย Forex Elite ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ